ฉีดให้ด้วย
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาแรงปี ตอนนี้ ทุกท่าน ก็จะได้พบกับความสนุกสนานนะครับของการเตะฟุตบอลนะครับทีม ช้าง จังหวัดสุรินทร์นะครับ1 ปีที่รอคอยการทรมานก็คือการรอคอยสุดท้ายแล้วเราก็พบกับความหวัง ความสนุกกันอย่างแน่นอนนะครับเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครั
เสือขี่
บ
One more round of applause to welcome our athletes.
เสือขี่วัวนะคะเบอร์4
ทีม A กับทีม B นะครับผม นะครับทีมสีเขียวนะครับ กับทีม สีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนะครับ ก็เป็น2 วันที่ผ่านมา เราไม่ได้นับเรานับวันนี้วันสุดท้าย
เบอร์ 4ค่ะบัวบาน
นะครับ
เราต้องมีการ
พ่อหัวขี่พ่อเสือพ่อเสือ
โชว์ถ้วยรางวัลนะคะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจกับการแข่งขันในแมตช์นี้ค่ะ
พ่อหัวควบคุม
So not only the cash prize, but the winner of this competition will also receive the trophy as the champion of the elephant football match.
กับทีมสีเขียวนะครับจะอยู่ฝั่ง กำแพงเมืองนะครับกำแพงเมืองนะครับส่วนสีน้ำเงินนะครับจะอยู่ฝั่งหมู่บ้านนะครับผมนะครับวันนี้เป็นวันตัดสินแล้วนะครับ เรียกกรรมการผู้ตัดสินนะครับเรียกเป่ายิงฉุบ ไหนนะครับจะเป็นผู้เคลียร์ก่อน นะครับ เอาละครับ มาแล้ววันนี้มีอัดฉีดมาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ฟัง เอาละครับกรรมการต้องดูก่อนดูลายก่อนนะครับ วันนี้ตัดสินแล้วนะครับต้องดูให้เรียบร้อยนะครับสีน้ำเงิน เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ ลุ้นระทึกใจนะครับ มาแล้วพร้อม สีน้ำเงินครับ เคลียร์ลูกก่อนนะครับ น้องทองคำนะครับเชือกไหนที่ยิงเข้านะครับลูกละหมื่น ลูกละ10,000จากคุณแม่ลีลาวดีนะครับลูกละ10,000คุณแม่ลีลาวดีนะครับ10,000 บาทจากคุณแม่แอนนี่ USA โอ้ อยากเป็นช้างจังเลย
Especially for today, if there's any goal,
เอาละครับตอนนี้ สี เขียวครับ
that goal shooter will receive
สีเขียวครับ
10.
จะเข้าโดยวิธีไหนก็ได้นะครับไปเลย10,000 บาทสีเขียวไปแล้วครับเบอร์8ครับสีเขียวว่าไงบ้างครับติดน้องทองคำโอ้ทองแท่งครับทองแท่งครับโอ้โห ต้องเตะออกครับ ผู้รักษาประตูนะครับถ้าสกัดลูกไว้ได้ลูกละ 5,000
โอ้
จากคุณแม่ลีลาวดีครับ นะถ้าสกัดได้นะครับสกัดได้นะครับผมก็จะรับไปเลย 5,000 บาท โอ้ย5,000เซฟได้ลูกละ 5,000 ครับโอ้ไม่มีใครอยากได้ตังค์บอ อยากได้อยู่ครับแต่มันยังไม่หาจังหวะยังหาจังหวะไม่เจอ ตอนนี้สีเขียวน่าจะพับสนามนะครับมาทางด้านสีน้ำเงินหมดเลย นะครับสีน้ำเงินมาแล้วเบอร์5ว่ายังไงไม่ผ่านเบอร์6นะครับน้องแสนคูณสีเขียวแสนคูณเปิดไปข้างหน้าเพื่อนนะครับน้องไอด้าเหมือนไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะครับเพราะตัวใหญ่นะครับน้องไอด้าเบอร์8ครับสีเขียว น้องแสนคำเบอร์4ครับก็ไม่ปล่อยให้ไปง่ายๆนะครับปล่อยให้ไปผ่านง่ายๆไม่ได้นะครับเพราะว่าอัดฉีดเยอะ นะครับต่อไปนะครับเบอร์4ของสีน้ำเงินนะครับน้องแสนคำเปิดมาให้เพื่อนมาตรงกลาง มายังไงครับเฮ้ย 5,000 10,000 ก็ไปแล้วเราไม่อยู่แล้วงานนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าหมายเลขครับกรรมการมองไม่เห็น เอามาโยนตรงนี้ทำไมครับโยนให้สีเขียว เตะเข้า10,000นี่ครับน้องทองแท่งต้องเตะไปก่อนน้องไอด้าไปอีกแล้วครับเบอร์8ครับไอด้า อย่าบอกใครนะว่าหนูเล่นรักบี้หนูไม่ได้เล่นบอล หนูเล่นรักบี้ซะแล้ว เอาเบอร์8ครับมายังไงครับเบอร์8สับสนวุ่นวายตรงนี้ครับเบอร์8จะยิงเข้าไปสีเขียวสีเขียวสีเขียวยิงเข้าไปแล้ว สีเขียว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 เฮ้ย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  โอ้ย ไม่ต้องตีโค้งลัง เฮ้ย โอ้ คุณแม่ลีลาวดีเพิ่มเติมอีกนะครับรางวัลที่1เพิ่มอีก 10,000 บาทเป็น 20,000 บาทแล้วนะครับคุณแม่ลีลาวดี โอ้ที่2 5,000เอาละครับที่1 20,000แล้วนะครับ ที่1 20,000 บาทแล้วนะครับ
Now the price of the winner has gone up to 20,000 baht already.
เอาละครับ8เบอร์8ครับเราได้ช่องทางแล้วเรารู้แล้ว เรารู้แล้ว ว่าเราจะทำยังไงที่จะได้รางวัล20,000เอาเตะหน้าประตูครับเตะให้หน้าประตูเบอร์10นะครับเบอร์10น้องบ่อพลอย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 ดึง บัวบาน ตายแล้วโอ้ย ถ้ายิงเข้านะครับบัวบานรับเท่าไหร่ครับอาชีพนะ เป็นหมื่นเลยนะเนี่ย 50,000โอ้ย ผมพูดตัวเองหรือเปล่าครับเนี่ย เอาละครับมาต่อนะครับน้องไอด้าครับเพื่อชัยชนะ เราทำได้ เป็นกีฬาผสมผสานครับผมโอ้โห สุพจน์นี่สุดยอดเลยครับผู้รักษาประตูครับเบอร์9ครับสีน้ำเงินเนี่ย ถือว่ากินยากนะครับท่านผู้ชมครับกินยาก ต้องเซฟ ลูกที่มันอันตรายนะครับถึงจะได้ นะครับได้อัดฉีดนะครับตอนนี้ผมลืมแล้วครับอัดฉีดแต่ละ อัดฉีดนั้นเท่าไหร่เอาต่อไปครับมาตรงนี้ทองคำทองคำทองคำ เป็นอะไรเนาะวันนี้เป็นเพราะสภาพอากาศหรือเปล่าเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ช้างของเราก็กร่อยๆยังไงไม่รู้ นะครับทีมไหนครับสีเขียวมาอีกแล้วครับตอนนี้สีเขียวครับทับสนามแล้วครับสีน้ำเงินขึ้นไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ต้องพลิกใหม่แล้วนะครับ พลิกใหม่แล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับสีเขียวของไอด้าเบอร์8ครับมาแล้วครับสีเขียวล็อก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 เปิดมาครับโอ้โห แหมเอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินครับ ผู้รักษาประตูมาเปิดมาหรือเปล่าครับหรือว่าจะให้น้องทองแท่ง เป็นแบ็คนะครับนี่แบ็คที่ดีที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ น้องทองแท่งครับแฝดน้องครับทองแท่งมาแล้วเปิดมาหน้าประตู ผ่านไปแล้วหนึ่งผ่านไปแล้วสองเจอยังครับตอนนี้เบอร์10ครับเบอร์10เบอร์10เอายังไงน้องนำโชคเบอร์10ผ่านไหมเตะบอกหน่อยบอกหน่อยเตะออกไปก่อนครับ รู้สึกว่าน้องนำโชค
เกิดอะไรขึ้นคะ ฟุตบอลขลุกขลิกอยู่ฝั่งโน้นแต่ผู้เล่นฝั่งนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นไรเนาะ
เป็นลมหรือเปล่าคะ
แจ้งด้วยครับแจ้งครับ แจ้งด้วยครับแจ้งด้วยเป็น
แจ้งด้วยนะคะแจ้งทีมพิธีกรด้วยนะคะจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าน้องช้างเป็นอะไรค่ะ
มา
พยาบาลต้องมาเลยนะคะ
พยาบาล ขาเป๋มาแล้วครับ พยาบาลท่านที่สองในขาเป๋มาแล้วครับ โอ้โห
พยาบาลสนามมาแล้วนะคะถ้าไม่ไหวแจ้งพิธีกรได้นะคะเดี๋ยวเรียก1669ให้ค่ะ
ครับผม มัธยมพยาบาลก่อนนะครับ ประถมไม่ได้ครับรุ่นนี้ต้องมัธยมอย่างเดียวครับ เป็นไงครับ น้องแสนคำเจ็บหนักไหมครับต้องเป่าน้ำนะครับขวดโอ้ยตากล้องกันมา
ไปเห็นที่ปากนะคะก็เคี้ยวกล้วยนะคะ
โอ้
โอ
โดน้น้ำ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
โอ้โดนน้ำ แหมฟื้นเลยคุณแม่ลีลาวดี
อัดฉีดหรือเปล่าคะปลอบใจปลอบใจ
ลูกลักกี้ น่าเห็นใจปลอบใจ ให้สองเชือกนี้เชือกละ 1,000 คะแนนโอ้ย
แล้วเป็นอะไรคะ
เอา
มาดูเขาเฉยๆนะคะเนี่ย
ตกลงใครเจ็บครับ เอา หมอเจ็บหรือว่า นักเตะเจ็บ โอ้โหเอาแล้วก็กรรมการเป่าหมดเวลาพอดี ครับผม เสียงปรบมือให้กับนักกีฬาฟุตบอลทุกเชือกด้วยนะครับท่านผู้ชมครั
Now the time has up already. It is the only way to know the result of the soccer game, which is the penalty shoot.
เรียกว่าสมศักดิ์ศรีนะคะสำหรับคู่ชิงชนะเลิศเป็นอย่างยิ่งนะคะ เสมอกัน0-0ค่ะ จะต้องตัดสินด้วยการยิงลูกโทษนะคะ เพื่อชิงเงินรางวัล 20,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่แอนนี่ และ ทางด้านของคุณแม่ลีลาวดีลูกร็อกกี้ด้วยนะคะ ที่เพิ่มเงินรางวัลให้กับ ผลการแข่งขันฟุตบอลช้างในปีนี้ค่ะ
เอานะครับต่อไป ก็ถือว่าเป็น ชิงแล้วนะครับผมว่าเสมอนะครับไม่มีนักกีฬาทีมไหนยิงเข้าประตู0-0นะครับและตอนนี้นะครับก็ต้องมีการยิงลูกโทษนะครับเพื่อตัดสินนะครับผู้ชนะนะครับรางวัลที่1 20,000 บาทน้องแสนคำมายิงลูกขาหลังไปตรงนี้ว่ายังไงครับ
10,000 บาทได้หรือยังคะแบบนี้
ยังครับยังครับ โอ้ เซฟได้ 5,000 บาทอีกครับโอ้ คุณแม่ได้เราดีครับเอาเช็คกันด้วยนะเช็คกันด้วยนะ
ต้องจดไว้นะคะว่าเซฟได้กี่ลูกนะคะ
ต้องจดด้วยนะ
แล้วคูณ 5,000 ค่ะ
เอา ยิงเข้าเชือกละหมื่น เซฟได้เชือกละ 5,000โอเคเอาเชือกไหนยิงเข้า 10,000มาได้แอมคอยดอก บ่ได้กินกันง่ายๆดอกพี่น้อง ตอนนี้
สุพจน์
5,000 แล้ว2 ลูกโอ้ยเซฟได้ลูกละ 5,000 ยิงเข้าลูกละหมื่น ชนะอีก 20,000 เอานะครับต่อไปเบอร์ 5เบอร์ 5ประหยัดไฟ น้องน้ำค้าง โอ้ย
That's 10,000 baht for the first goal.
มาแบบเรียบๆนิ่งๆรับไปเลย
คุณแม่ลีลาวดีนะ
10,000 บาทค่ะ
คุณแม่ลีลาวดี โอ้โหท่าน ใจปั้มมากเลยนะครับคุณแม่ลีลาวดีน้องลักกี้นะครับผมลูกน้องลักกี้นะครับเอาต่อไปนะครับน้องหมอพรเบอร์ 10ครับเบอร์ 10ครับนี่นะครับโอ้ ยิงออกไปเองครับ โอ้ย โอ้ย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  เอาละครับ ต่อไปครับเบอร์ 10นะครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินครับ ตอนนี้ลุ้นแต่คะแนนอย่างเดียวครับยังไม่ลุ้นสกอร์เลยครับตอนนี้เราจะเตะขาหลังมาแล้ว เสมอใช่ไหม
ชูดได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
เสมอใช่ไหม
หมายเลข10ค่ะ
2-0เลยเหรอโอ้ย สีน้ำเงิน2-0แล้วครับแจ้งด้วยนะครับแจ้งด้วย โอ้สีเขียวจ๋า มาเยอะขวัญเอ้ยถ้าได้เมื่อนี้จะไปสู่ขวัญ น้องโมเมครับสีเขียวยิงเข้า 10,000 บาทผู้รักษาประตูเซฟได้ 5,000 นะครับจากคุณแม่นิลาวดี ลูกลักกี้ โอ้ โอ้ย ยอดเลยอ่ะเป็น super save
รับไปเลยนะคะสุพจน์
ครับจากคุณแม่นิลาวดี
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
โอ้โหตอนนี้ได้10,000นะครับผมโอ้โหมันจริงๆนะครับต่อไป น้อง ไลมอน คุณแม่นิลาวดีครับ 10,000 ครับโอ้
ยิงแบบหวานๆนะคะน้องไดมอนด์นะคะ
ยิงก่อน ครับใช่ครับผมโอ้โห คุณแม่นิลาวดีลูกลักกี้นะครับจัดหนักจัดเต็มเลยครับปีนี้ครับผม คุณแม่เอนนี่ USA ก็จัดหนักเหมือนกันนะครับมีถ้วยรางวัลให้พร้อมนักกีฬาของเราก็มีความสุขครับสนุกเบอร์3นะครับน้องอรไทยครับ สีเขียวครับ จะได้ไหมสักหนึ่งลูกนะครับ จอมขมังเวท
ไล่มนต์ก่อนไล่มนต์ก่อน
ไล่มนต์หรือว่าเช็คลมยางครับ เช็คลมยางหรือเปล่าหรือว่าไล่มนต์ครับ เล่นของซะแล้ว
ทั้งสองอย่างแน่ๆเลยค่ะ
เล่นของซะแล้วงานนี้สีเขียวไม่มีอะไรจะเสียเล่นของเลย เอาละครับน้อง ผู้รักษาประตูแล้วก็จะเซฟอย่างเดียวครับโอ้ 2-0นะครับอยู่ตอนนี้นะครับ สีน้ำเงิน โอ้โหสีเขียวรู้สึกว่าเราห้อยแล้วนะครับผม ต่อไปครับ ต่อไปน้องทองแท่งครับ แฝดน้องครับเบอร์6ครับ ทองแท่งน่าจะไม่พลาดนะครับถ้าเข้าลูกนี้3ประตูนะครับ3ประตูริ้วเลยนะครับผม เอาละครับมาตีลูกนะครับแล้วก็ 5,000 บาทจากคุณแม่นิลาวดีลูกลักกี้ เซฟได้ ตอนนี้งงไปหมดแล้วนะครับว่าเช็คไปได้เท่าไหร่ เช็คแล้วครับตอนนี้เช็คแล้วต่อไปนะครับน้องไอด้านะครับสีเขียวนะถ้าเข้าก็ อาจจะตีตื้นมาหน่อยนะครับเป็น1-2เนี่ยไอด้าโอ้ ผู้ใดบ่อยากได้เงิน ตั้งโต๊ะเลยไปแล้ว 15,000 สุพจน์แล้วไปแล้ว 15,000โอ้โห
เป็น super save เลยนะคะสำหรับสุพจน์
โอ้โห เซฟสุดยอดเลยอ่ะ ผมเชื่อแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคงจะมันเหมือนกับพวกเรา
มากๆค่ะ
ทีมงานคนภาคตอนนี้นั่งไม่ไหวแล้วครับผม ปวดดากไปหมดแล้วเอาต่อไปครับหมายเลข1ครับน้องทองคำครับทองคำครับถ้าเข้า3ประตูนะครับ
10,000ถูกไหม
10,000ครับหนึ่งครับ10,000แล้วกัน
เหมือนกันนะคะ
ครับผม ต่อไปครับ ต่อไปครับ อ๋อทองมา หาผู้รักษาประตูก่อนครับผู้รักษาประตู ขอให้ผมได้ตื้นๆหน่อย น้องยอดทองครับผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูเจอกับผู้รักษาประตูก่อนนะครับตอนนี้ยัง2อยู่นะครับใช่ไหม ครับ ผู้รักษาประตูมาก่อน
เขาเป็นมวยเขาเหลานวมนะคะ
มวยถูกคู่ครับผม
มวยถูกคู่เลยค่ะ
มายังไงครับน้องยอดทองมาก็เลย
ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยนะคะมี
1-2นะครับ
ค่ะ
นะ อย่าปล่อยให้สีน้ำเงินเข้านะถ้าสีน้ำเงินเข้าเนี่ยนำโด่งเลยนะครับ3-1นะ เอาละครับแต่สีเขียวยังมีอยู่ฮะสีเขียว
มีบัวบาน
ยังมีครับ ยังไงครับ เอายังไงครับยิงลูกนี้ครับมาแล้ว
เสียดายเสียดายค่ะสุพจน์เสียดายมากๆเลย
สีเขียว สีเขียวยังสีเขียวสีเขียว
บัวบาน
ผู้รักษาประตู ตัดสินเชือกนี้นะครับสุดท้ายนะครับ มาเลยครับ น้อง บัวบานนะครับนี่ บัวบานนะครับถ้ายิงเข้านะครับคุณแม่นิลาวดีลูกลักกี้นะครับอัดฉีดไปเลยลูก 50,000 บาท เบอร์ 4ครับ 50,000นะครับน้อง ถึงจังว่าเอาลูกที่สองลูกที่สองพอแล้วเหรอ
ซ้อมซ้อมซ้อม
พอแล้ว อีก2ลูกเอาโอเค แค่นี้มันจิ๊บจิ๊บ มาแล้วครับมาครับ ลูกที่สอง จะให้น้องเตะ3ลูก ให้น้องเตะ ก็คงจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม บัวบาน 50,000
50,000 50,000
เอาอีกหนึ่งลูก ลูกสุดท้าย โอ้โห
ให้โอกาสบัวบานมากเลย
สุพจน์ได้ครับเพราะว่าสุพจน์เซฟได้ครับ
แม่ก็เชียร์สุดกำลังเลยค่ะ
สุพจน์ ลูกสุดท้ายแล้วนะครับบัวบานครับ 50,000 บาท บอกกันเอาเมีย
สุพจน์กลับบ้าน
ลูกนี้ มันพอได้แต่สักทีบ่ โอเคครับเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ ครับแล้วก็ผู้ชนะนะครับปีนี้ได้แก่ สี
น้ำเงิน
น้ำเงิน
And the winner of this team goes to the blue team.
รับรางวัลนะ ครับ รับรางวัลนะครับจากคุณแม่เอนนี่นะครับแล้วก็คุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้นะครับ แม่นี่ก่อนนะครับ10,000 บาทนะครับ นะครับนี่พร้อมถ้วย
แล้วก็มอบถ้วยรางวัลด้วยนะคะให้กับทีมสีน้ำเงินค่ะ
นะ ครับ
10,000 baht cash prize and the trophy for the blue team.
พิธีรับมอบนะครับก็ต้องยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกับช้างนะครับผม ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับก็มาเรียงแถวหน้ากระดานนะครับ ด้านหน้าประพิธีนะครับทางท่านประธานนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งครับผม
Match today is the blue team.
ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล 10,000 บาทจากแม่แอนนี่และ 10,000 บาทจากแม่ลีลาวลี ลูกร็อกกี้นะคะ
A trophy with a 20,000 baht cash prize for the winner team.
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆนะครับระวังแบงค์ปลิวนะครับผม ลมแรง
และทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเงินรางวัล 5,000 บาทค่ะ สีเขียว ส่งตัวแทนมารับเงินรางวัลนะคะเบอร์ 4น้องบัวบาน เสียดาย 50,000 ไม่ได้เนาะบัวบานเนาะ ปีที่แล้วนี่น้องบัวบานกวาดเงินให้กับทีมนี่เป็นแสนเห็นว่าอย่างนั้นนะคะไม่เป็นไรปีนี้เดี๋ยวหักกับค่าผูกแขน นะคะ วันเกิดบัวบานได้ 360,000 500,000 แล้วเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวแบ่งให้กับทีมนะคะเดี๋ยวแบ่งให้ทีมด้วยนะคะ เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณบรรดาแม่ๆของน้องบัวบานด้วยค่ะ
รับมอบซองขาวนะครับ ซองกฐิน
สองกฐิน
ค่ะคุณแม่ ลีลาวดีนะคะ
ครับขอบคุณนะครับคุณ แม่นี่นะครับเอนะครับที่มอบให้กับพลายคำเอก 1,000 บาทนะครับ
ความสามารถของช้างสุรินทร์
ขอบคุณนะครับ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียวกับควานช้างชาวสุรินทร์ ผู้เป็นดั่งเพื่อนร่วมชีวิต คือภาพสะท้อนของความรักที่ทอฉายเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ดูแลสิ่งมีชีวิตที่ล้ำค่าของแผ่นดิน ไม่มีความเรืองงามใด จะเทียบเท่าความเรือง